สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
แหมในรอบสัปดาห์นี้นะคะ กลับมาเจอกันแล้วกับน้องหมีแห่ง Infinity Podcast และพี่โสพล โสพลสุภมมีแห่ง บี ซี Rabbit ผู้น่ารักของเรา
ใช่เลยจ้ะสวัสดีครับทุกคน
แหม ได้ข่าวตอนนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ เป็นโสพล The Panda
สมพลเดอะแพนด้า
โอ้โห
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปทำแพนด้าไอ้นั่นนะพูดแพนด้าหรือว่าอะไรอย่างงี้นะแต่ว่า
สุดๆ อืม
<laughs> คือแบบช่วงนี้คือขอบตาดำมากก็กำลังรับบทท้าทายเนาะในการที่เขียนหนังสือให้จบอีกเล่มหนึ่งภายในสิ้นเดือน ก็ค่อนข้างที่จะแบบเออเยอะอยู่พอสมควรทำไปได้ละประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าตามเป้าที่วางไว้อาทิตย์หน้าก็มี pitching ของมานี่มังกรที่ยังไม่ได้เตรียมสไลด์ก็ยังไม่ได้แก้จากที่แบบเคย
อืม
pitch อยู่สิบนาทีตอนนี้เขาให้เหลือห้าอ่ะโอเคก็เดี๋ยวต้องมานั่งแก้สไลด์นอกจากนั้นก็จะมีแบบงานเขียนต่างๆที่แบบช่วงนี้ปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะอย่างนิตยสารของ จี คิว อะไรเงี้ยครับพอดีคุณป๊อปออกออกจาก จี คิว เนาะแล้วมาทำแบร์ไต่แทนอะไรเงี้ยครับ ตรงนิตยสารก็เลยต้องหยุดไว้เพราะว่าเขาจะเป็นเน้นฝั่งแฟชั่นหมดเลยอันนั้นน่าจะไม่ไม่มีงานมาแล้วแต่ว่าอาจจะไม่แน่นะก็อาจจะมีงานที่อื่นแทนอะไรอย่างนี้แล้วก็คุยกับหลายๆที่ไว้ตอนนี้ครับผมก็
อืม
รอติดตามดูแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวยังพอดแคสต์นี้ก็ยังทำอยู่ทุกๆอาทิตย์เหมือนกับน้องหมีนั่นแหละ
ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เราจะ enjoy ผลงานพี่โสพลเรื่อยๆ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะประมาณนี้นะคะ
ครับ
เอาแหละ ในรอบสัปดาห์นี้เรามาเมาเรื่องของเรากันต่อเลยดีกว่าพี่โสพลเป็นยังไงบ้างคะอืม
ใช่แล้ว ครับเออที่จริงอาทิตย์นี้ครับอยากจะมาชวนคุยเรื่องสิ่งของบางอย่างที่ตอนนี้มันกลายเป็นสิ่งของจำเป็นไปละคือน้องหมีทุกวันเนี่ยครับเราออกจากบ้านเราต้องหยิบอะไรบ้างอ่ะน้องหมีหยิบอะไรบ้างอ่ะถามก่อน
เป่าเป้ไปทำงานกระเป๋าตังค์อ่ะมือถืออ่ะ
อ่า
อ่ะอีกอันนึงหน้ากากผ้าอืม
อืมใช่ไหมสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ผมต้องถือของออกเหมือนเหมือนน้องหมีเลยซึ่งหน้ากากอนามัยตอนนี้ผมก็ยังจะมีอยู่ในกระเป๋าอีกสองอันนะก็คือนอกจากที่ถือแล้วอันหนึ่งใช่ไหมก็จะมีอีกสองอันที่อยู่ในกระเป๋าเพื่อที่ว่าเผื่อลืมหรือว่าเผื่อหายหรือว่าอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม อืม
ซึ่งอ่ะผมก็จะแบบเออเสียบไว้ในกระเป๋าอีกสองอันมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับแบบสิ่งของที่ เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันไปแล้วอะทุกครั้งที่เข้าห้างทุกครั้งที่แบบไปเซเว่นหรือว่าทุกครั้งที่ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยครับนอกจากถ้าสมมติว่าผมขับรถผมก็จะไม่ใส่นะแต่ว่าพอลงจากรถปุ๊บอะเราก็จะเหมือนคล้ายๆ automatic เลยอะตอนเนี้ยก็คือแบบควานหาหน้ากากอนามัยแล้วก็หยิบมาใส่ อืมตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเออมันกลายเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้ไปแล้วเนาะ วันนั้นวันก่อนผมเพิ่งคุยกับน้องคนหนึ่งจากมชนี่แหละพอดีน้องกำลังจะทำสตาร์ทอัพของตัวเองเพิ่งจบเนาะ แล้วก็น้องก็เลยมานั่งคุยด้วยเมื่ออาทิตย์ก่อนเป็นไอเดียในการทำสตาร์ทอัพที่เกี่ยวกับหน้ากากอนามัยแล้วผมก็เลยเอ้ยรู้สึกสนใจว่าที่จริงแล้วอะตัวหน้ากากอนามัยเองอะครับมัน มันมีโอกาสไปต่อได้ไหมหลังจากที่ถ้าสมมติอะโควิดหายไปหรือว่าแบบวัคซีนมีทั่วถึงแล้วถามว่า เรายังจำเป็นที่จะต้องใช้หน้ากากอนามัยอีกไหมหรือว่ามันยังตลาดมันยังจะไปต่อได้อีกไหมเออวันนี้ครับก็เลยจะมาชวนคุยเรื่องประเด็นนี้ครับผมอ่ะอ่ะน้องหมีคิดว่าไง
มีแค่สองทางแหละ คือคนยังใช้ต่อกับคนเลิกใช้ แต่เราคิดว่าสมมุตินะ พี่โสพล มันกลายเป็น new normal ตอนนี้แหละ เอ อาร์ อะไรถึงแม้จะมียารักษาไวรัสอย่างเงี้ย เราเชื่อว่าคนอาจจะมีความหวาดระแวง
เออ
แล้วก็ในหลายพฤติกรรมอื่นที่แต่ก่อนนะพี่เราไม่เคยใช้หน้ากากอนามัย ทีนี้ถ้าเกิดเดินเข้าโรงพยาบาลในอนาคตเนาะ
อืม
ต้องใส่หน้ากากอนามัย หรือไปในที่สุ่มเสี่ยง เอาแล้วอย่าลืมตอนนี้มันนอกจากเราจะใช้เพื่อการปกป้องเรื่องของโรคภัยเนาะ เดี๋ยวอย่างภาคเหนือเองหรือว่ากรุงเทพเนี่ยก็มีหมอกควัน อ้าวมันก็มีให้ใช้เรื่อยๆนะในอนาคต
อืม
อืม
ใช่ครับก็อันนี้แหละช่วงก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยเนาะ ไอตัวตลาดหน้ากากอนามัยเนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญทั่วโลกเลยนะภายในปี สองพันสิบเอ็ด มีมูลค่าอยู่ประมาณ เก้าหมื่น ล้านเหรียญคือเติบโตขึ้นมาประมาณสามเท่าเนาะเติบโตแบบเยอะมากครับประมาณ
โอ้โห
หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับการเติบโตเนี่ยมันก็ทำให้เห็นแล้วว่าเออที่จริงอ่ะไอตลาดที่ตลาดที่น่าสนใจถ้าสมมติว่าใครอยากจะทำสตาร์ทอัพหรือว่าอะไรหรือว่าอะไรอย่างนี้นะในจังหวะนี้ชั่วโมงนี้นะแล้วมีไอเดียดีๆเกี่ยวกับการทำหน้ากากอนามัยเนี่ยอาจจะลองดูก็ได้คือแบบมันเป็นตลาดที่ยังเติบโตอยู่นะที่เขาบอกเนาะมันมีความเติบโตที่เป็นไปได้เพราะว่าอย่างแรกเลยอะครับตอนนี้วัคซีน มันยัง อย่างที่เราเห็นเนาะวัคซีนหนึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าผลข้างเคียงมันจะเป็นยังไงเนาะสองถามว่าจะทั่วถึงหรือว่าแบบจะถึงเราเมื่อไหร่อันนี้เราก็ยังตอบไม่ได้ใช่ไหมแบบกลางปีปีหน้าหรือว่าอะไรเงี้ยครับต้นปีหน้าหรือว่าอะไรเงี้ยเราไม่มีทางรู้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าไอ้จากบทความที่ไปอ่านมาหรือว่าจากหลายๆที่ที่ไปอ่านมาเนี่ยเขาก็ยังบอกว่ามีโอกาสที่จะเติบโตได้อยู่ภายในปีนี้เนาะหรือว่าไปปีนี้หรือว่าสองปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบผลประโยชน์ที่แบบหลายๆแบรนด์หรือว่าหลายๆ ธุรกิจอ่ะตอนเนี้ยฉกฉวยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับทั้งแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่น้องหมีไป เดินห้างหรือว่าน้องหมีไปเดินพวกเซเว่นหรือว่าน้องหมีไปแบบเดินที่ต่างๆเนี่ยต้องเริ่มเห็นใช่ไหมพวกที่เป็นว่าใส่ซองไว้ขายแบบชิ้นละห้าสิบบาทหกสิบบาทอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่เอ่อตามสถานที่ต่างๆแค่นั้นนะแต่ว่าบนโลกออนไลน์ครับเราก็เริ่มเห็นพวกแบบแบรนด์อย่าง luxury ต่างๆหลุยส์วิตตองอะไรเงี้ยก็ออกหน้ากากของตัวเองเราก็จะเห็นพวกแบบแบรนด์สินค้าแบรนด์เสื้อผ้าต่างๆเนี่ยออกมาออกไอ้ตัวเนี้ยมาหน้ากากอนามัยเนี่ยเพื่อให้คนใส่มันกลายเป็นว่าจากสินค้าที่มีไว้เพื่อป้องกันโรคภัยอ่ะป้องกันไอ้พวกไวรัสตรงนี้ครับมันกลายเป็นสินค้าแบบแฟชั่นและอีกอย่างหนึ่งต่อมาก็คือพอเป็นสินค้าแฟชั่นปุ๊บ เหมือนคล้ายๆกับว่าพอคนเห็นอันเนี้ยแล้วมันใส่แล้วดูดีอ่ะคือ
อืม
อย่างของหลุยส์วิตตองเนี้ยทำออกมาเนี่ยคือคนก็จะรู้ว่ามันเป็นหลุยส์วิตตองถูกปะเออแล้วเราก็เห็นแล้วก็แบบเฮ้ยสวยดีว่ะอะไรเงี้ยครับแล้วคนก็จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเท่จังไปซื้อใส่บ้าง
อืม
<laughs> อันเนี้ยหรือไม่ก็แบบอย่างของ Uniqlo อะไรเงี้ยที่ผมไปซื้อมาเนาะก็รู้สึกว่าเออมันก็ใส่สบายดีแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยใส่แล้วก็ไม่ได้แบบทำให้รู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ยครับเวลาใส่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันทำให้ชีวิตลำบากขึ้นก็ใส่ปกติเวลาออกไปข้างนอกก็แน่นอนว่าอ่ะ กันฝุ่นได้นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อกลายเป็นว่าพอใส่แล้วเราก็รู้สึกไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมเนาะแล้วก็พอดูกระจกหรือว่าดูอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าให้ตัวเองแบบขี้เหร่หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ใส่แล้วก็เออก็กลายเป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งใช่ไหมหรือก็อย่างแบรนด์ต่างๆครับอย่าง Uber Eats หรือว่า Just Eat อะไรเงี้ยครับ เขาก็เอาพวกหน้ากากเหล่านี้ครับมาให้พนักงานใส่เป็นการโปรโมทแบรนด์ไปด้วยในตัวถ้าสมมุติน้องหมีเข้าไปดูบริษัทหนึ่งนะชื่อว่า
อืม
Razer Razer เนี่ยทำพวกเมาส์คีย์บอร์ดต่างๆครับผมที่เป็นพวกแบบของ gaming อ่ะ น้องหมีเคยเห็นได้ยินปะที่มันสัญลักษณ์มันเหมือนงูสีเขียวอ่ะเออเคยเห็นใช่ไหมโอเค
ค่ะ
Razer เนี่ยก็ทำ Smart Mask ขึ้นมาอันหนึ่งแล้วก็กลายเป็นว่าตอนเนี้ยไอตัว Smart Mask เนี่ยมันก็คือแบบทำมาจากพลาสติกรีไซเคิลเนาะป้องกันไอตัวเนี้ยครับได้แบบในระดับ เอ็น เก้าสิบห้า ครับ
อืม
มีรูระบายอากาศทางด้านในและด้านนอกเนาะเป็นพลาสติกใสเพราะว่าปัญหาอย่างหนึ่งของคนที่ใส่ใส่หน้ากากก็คืออะไรรู้ป่ะก็คือแบบมองไม่เห็นเวลาแบบพูดอะไรกันถูกไหมจะยิ้มหรือว่าอะไรเงี้ยมองไม่เห็นเราก็เลยทำเป็นแบบใสเลย
อืม อ่า
แล้วก็ทำข้างบนตรงขอบจมูกอะครับเป็นซิลิโคน ก็คือแบบมันจะไม่กด ไม่กดตรงจมูกอ่ะไอสายคล้องหูแบบปรับได้ยาวสั้นได้อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ
อืม
เขาทำไอตัวที่มันเป็นวาล์วอะครับ มันมีไมโครโฟนชิปฝังอยู่ตรงนั้น
โอ้โห
ก็คือว่าเวลาพูดอ่ะมันจะไม่ mumble ละมันจะไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเสียงอยู่ในลำคอหรือว่าเสียงอยู่ในหน้ากากอ่ะคือเสียงชัดอ่ะคือแบบพูดแล้วแบบเหมือนคล้ายๆพูดแบบปกติเลยอ่ะ แล้วก็ไอ้ขอบขอบมันอ่ะเรืองแสงได้น้องหมีคือแบบว่าเรืองแสงได้คือแบบอารมณ์เหมือน
โอ้โห เฮ้ย
เออแบบเดินกลางคืนแล้วแบบเผื่อเดินกลางคืนอะไรอย่างนี้นะเขาก็บอกรู้สึกอ่ะเผื่อเดินกลางคืนแล้วก็มันเหมือนคล้ายๆแบบตัว reflector ครับคือแบบเรืองแสงให้คนอื่นเห็นได้อะไรเงี้ยครับรถจะได้ไม่ชนนี่ใช่ปะข้างในอ่ะไม่พอข้างในมีไอตัวไฟ แอล อี ดี เปลี่ยนสีได้ร้อยกว่าสี
อือหือ
ซึ่งแบบทำให้แบบหน้าแบบเป็นสีนู่นนั่นนี่ได้แบบสำหรับคนที่แบบไปเที่ยวกลางคืนหรือว่าอะไรเงี้ยครับทำให้อยากจะแบบดูโดดเด่นมากขึ้นอะไรเงี้ยสามารถที่จะทำตรงนี้ได้แล้วก็เนี่ยมันกลายเป็นแกดเจิตคือผมเข้าไปดูเมื่อกี้หาข้อมูลเนาะคือแบบเกือบกดซื้อเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งดีว่ะเรากลายเป็นอยากได้เว้ยแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยมันแปลกดีที่ว่า เราไม่ได้คิดถึงหน้ากากอนามัยแค่หน้ากากอนามัยอีกต่อไป เราคิดถึงหน้ากากอนามัยในรูปแบบหลายๆอย่างมันเป็นทั้งแฟชั่นมันเป็นทั้งแบรนด์ มันเป็นทั้งแกดเจิตนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเออตอนเนี้ยเราถ้าสมมติว่าเราคิดถึงหน้ากากอนามัยปุ๊บเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากจากจากปีที่แล้วจากแค่หน้ากากอนามัยที่แบบหมอใส่หรือว่าแบบคนที่แพ้อากาศหรือว่าอะไรเงี้ยอย่างที่น้องหมีบอกเนาะแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็น status symbol มันเป็นทั้งแบรนด์มันเป็นทั้งแบบแกดเจิตต่างๆซึ่งถ้าน้องหมีไปดูใน Kickstarter นะคือถ้าอยากรู้เทรนด์อะไรอะลองไปดูใน Kickstarter คือ Kickstarter เนี่ยมันเป็นแหล่งที่แบบ มันเป็นแหล่งที่ดีมากเลยแล้วก็แบบเสพติดนะสำหรับผมนะคือผมเข้าไปเสร็จปุ๊บผมจะดูรู้สึกว่าแบบมีอะไรที่น่าสนใจใหม่ๆบ้างไหมอะไรเงี้ยครับผมซึ่งตอนเนี้ยเทรนด์ของหน้ากากอนามัยอ่ะมีค่อนข้างเยอะคือแบบที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าจะมีเกือบหลายสิบเกือบร้อยโปรเจกต์ได้มั้งที่ที่แบบมีบน
อืม
Kickstarter อะไรเงี้ยสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างเนาะผมก็ back มาอันหนึ่งชื่อว่า Oz Air มั้ง
อืม
Oz Air เนี่ยผม back มาตั้งแต่ปีที่แล้วอะช่วงกลางๆช่วงต้นต้นปีเอาช่วงต้นปีที่แล้วช่วงที่แบบโควิดมันระบาดหนักๆอะแล้วหน้ากากอนามัยมันขาดตลาดแล้วก็เราก็ไปเห็นไอ้ Oz Air เนี่ยบน Kickstarter ใช่ไหมซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเขาก็จะบอกว่าเออมันกรองฝุ่นได้กรองไวรัสได้หรือว่าป้องกันได้เนี่ยนะแล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะเป็นฟิลเตอร์หน้ากากอนามัยอ่ะมันยังซักไม่ได้และไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวเดียวที่แบบว่าข้างนอกสามารถที่จะซักได้แล้วก็ข้างในก็เปลี่ยนเป็นฟิลเตอร์เอาอะไรเงี้ยครับประหยัดทั้งราคาเนาะเรื่องเรื่องเงินอะไรเงี้ยครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยช่วยโลกได้ด้วยผมก็เลยไป back มาซึ่งโหกว่าจะได้ของนี่คือสิ้นปีอ่ะเกือบสิ้นปีอ่ะตอนที่ทุกอย่างแบบอ่าเริ่มเริ่มกลับเข้าสู่โหมดปกติแล้วก็
อืม
ไอ้หน้ากากอนามัยปกติก็มาละอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ได้ของมาเอามาใช้แล้วมันก็เออมันก็ได้ผลหรือว่าหมายถึงว่ามันก็มันก็ใช้ได้มันไม่ได้แบบดีเลิศเหมือนที่อย่างที่เรารู้กันเนาะ Kickstarter บางทีมันก็ไม่ถึงเป้าที่มันแบบวางไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอใส่แล้วก็เออรู้สึกว่ามันโอเคแต่ว่าที่จะบอกก็คือเทรนด์ของไอตัวหน้ากากอนามัยนะครับบน Kickstarter เนี่ยมีเยอะมากแล้วก็มันกลายเป็นธุรกิจที่หลายๆคนสนใจเนาะเขาเลยบอกว่าเทรนด์ของหน้ากากอนามัยธุรกิจของหน้ากากอนามัยนะครับภายในปีเนี้ยหรือว่าปีหน้าเนี่ยมันยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้อยู่เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเหตุผลหนึ่งเนาะคือเราไม่รู้ว่าไอตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยจะถูกควบคุมได้เมื่อไหร่ควบคุมได้เมื่อไหร่ไม่พอนะมันจะกลายพันธุ์อีกไหมคืออย่างที่เราเห็นเนาะเรารู้ว่ามันมันเปลี่ยนมาเรื่อยๆอ่ะแล้วเราก็มีอะไรที่แบบได้เรียนรู้เกี่ยวกับมันเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะมีวัคซีนออกมาแล้วมันอาจจะได้ผลแบบไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าได้แค่แบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับหน้ากากอนามัยเนี่ยเราก็ยังต้องใช้อยู่อย่างที่น้องหมีบอกว่าแบบเวลาเราไปสถานที่ต่างๆอย่างเช่นว่าอ่าโรงพยาบาลเอ่ยในห้างอะไรเงี้ยครับหรือไม่ก็แบบรถเมล์รถบัสรถไฟสนามบินอะไรเงี้ยผมว่ามันยังต้องใช้
น่าจะชินในการพกอะอาจจะแบบไม่ได้ตลอดเวลาแต่พกติดตัวเนี่ยแน่นอนแสดงว่าก็ต้องยังมีเรื่อยๆเนาะ
อืม อืมใช่แล้วก็ยังมีเรื่อยๆแล้วก็น่าจะหายเรื่อยๆถูกป่ะต้องมีหายไหมอ๋อไม่หายเหรอ
อ่า ยังค่ะแต่แบบมันจะไม่แน่ใจว่าเราใช้เยอะหรือใช้ไปหลายวันหรือเปล่า <laughs> อันนี้พูดจริงๆพี่เพราะว่าแบบบกบกรวมกันเนี่ยเราก็เลยจะชอบเปลี่ยนบ่อย
อืม
นะส่วนตัวนะเอ้ยอุ๊ยสงสัยใช้แล้วมั้งเปลี่ยนหรือบางทีแบบตกพื้นเราก็แบบเอ้ยไม่เอาแล้วเปลี่ยนอ่าเนี่ยเปลี่ยนบ่อย
เปลี่ยนใช่ไหม เออ อ่าโอเคของผมเนี่ยหายคือแบบเออใช่ใช่เอออันนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่วันนั้นน้องที่มชเนี่ยมาถามว่าปัญหาที่ผมเจอคืออะไรในการที่พกหรือว่าแบบใช้หน้ากากอนามัยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมก็บอกปัญหาของผมก็คืออย่างหนึ่งคือหาย
เอาเหรอ
คือแบบวางไว้ลืมที่หรือไม่ก็แบบว่าเอ่อลืมพกไปไหนมาไหนด้วยก็เลยต้องมีมีเสียบสำรองไว้ในกระเป๋าตลอดเวลาอะไรเงี้ยเพราะผมขี้ลืมใช่ไหมน้องก็เอา
อืม
solution มาให้ผมดูซึ่งผมก็บอกว่าเออลองขายให้ผมดูก็ได้อะไรเงี้ยครับผมแล้วน้องก็ลองขาย product ของตัวเองดูซึ่งผมก็บอกว่าผมไม่ซื้อสุดท้ายผมบอกผมบอกไม่ซื้อเพราะว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์คือ
เอา
เออมันเหมือนคล้ายๆของน้องแบบพับเก็บได้นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับผมซึ่งผมก็บอกว่าเออมันไม่ได้แบบทำให้ผมรู้สึกว่า
อืม
มันจะไม่หายอะ อะไรประมาณนี้อ่ะโอเคมันไม่ตอบโจทย์ไม่เป็นไรคือมันอาจจะไปตอบโจทย์ของอื่นก็ได้แต่มันไม่ไม่ตอบโจทย์ผมเนาะผมก็บอกว่าผมไม่ซื้อแต่ไม่เป็นไรน้องก็ไปดำกันต่อแต่ว่าผมก็ไปเจอ
อืม
Kickstarter อันหนึ่งที่ไลฟ์อยู่ตอนนี้นะเขา เป็นไอเดียที่แบบอารมณ์เหมือนคล้ายกับว่าเอาคลิปอะครับเหมือนคล้ายๆคลิปหนีบหมวก แล้วเอาหน้ากากอนามัยอะครับไปติดกับคลิปตรงนี้หมวกหมวกแก๊ปทั่วไปเนี่ยนะครับแล้วก็เอาเอาคลิปตรงนี้ไปหนีบตรงที่เป็นหูคล้องอะครับผม
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเวลาเราจะเก็บหน้ากากอนามัยก็คือเก็บขึ้นไปข้างบนเก็บไว้ใต้หมวก อ่าซึ่งเวลาจะดึงลงมาก็คือดึงมาจากใต้หมวกแล้วก็มาปิดปิดจมูกเลย
อืม
อะไรประมาณเนี้ยมันเหมือนคล้ายๆกับว่าพยายามทำให้เราพกหน้ากากอนามัยไปได้ทุกที่โดยที่เราไม่ลืมสำหรับคนที่ใส่หมวกผมก็บอกเฮ้ยแม่งแบบเกือบได้ละ
อืม
เกือบได้ละเพราะว่าแต่ว่าผมไม่ใส่หมวกก็เลยเออก็เลยยังไม่แบก
อืม
อะไรประมาณนี้นี่แหละคือผมยังเชื่อว่าธุรกิจมันอะยังไปได้แล้วก็ไอในอนาคตต่อไปอีกปีสองปีเนี่ยไม่ว่าไอตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยจะหายไปหรือไม่ก็ตามนะผมยังผมยังเชื่อว่ามันยังมีตลาดอยู่ถึงแม้ว่าตอนที่โควิด สิบเก้า ถูกรักษาไปแล้วเนี่ยเซลล์ของมันอะมูลค่าตลาดของมันอะมันน่าจะ drop เนาะอันนี้คือความเป็นจริงของมันเนาะก็คือมันน่าจะ
อืม
drop แหละเพียงแต่ว่ามัน drop ลงไปอะมันอาจจะไม่ได้แบบ drop ลงไปมากแล้วก็ความเป็นแฟชั่นของมันหรือว่าการเป็นการเป็นแบรนด์ของสิ่งเหล่านี้ ในเมื่อหลังจากที่เขาพัฒนามาแล้วเนี่ยแล้วมันใช้ได้จริงๆในชีวิตประจำวันอะแล้วมันป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้ จริงๆเนาะผมว่าต่อไปอะครับมันอาจจะมีกฎ ในสนามบินหรือว่าอะไรเงี้ยครับให้คนใส่แมสคือถึงแม้ว่าจะไม่มีโรคระบาดหรือว่าอะไรแล้วนะอ่ามันอาจจะมีกฎที่แบบว่าเออเข้าสถานที่ที่แบบมีคนเยอะๆคุณต้องใส่แมสนะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นอีกครั้งอะไรเงี้ยครับผมถ้าสรุปก็คือว่าเป็นไปได้ว่าตลาดจะไปต่อเพียงแต่ว่ามันอาจจะ
อืม อืม
drop ลงแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนไปในรูปแบบที่ว่าจะไม่ใช่แค่ป้องกันการระบาดของโรคละแต่ว่ามันจะเป็นไปในรูปแบบของแฟชั่นเป็นรูปแบบของแบรนด์แล้วก็เป็นรูปแบบของ gadget ที่เราน่าจะเห็นการพัฒนาของหน้ากากอนามัยต่อจากนี้ครับผม
นะคะก็แหมสำหรับใครที่คิดว่าจะลงทุนนะตอนนี้อย่างที่บอกมีสตาร์ทอัพไทยเริ่มแบบหันมาด้อมๆมองๆว่าจะเริ่มทำหน้ากากแล้วนะคะแสดงว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนขั้นกว่านั่นแหละเพราะว่าจากเดิมที่เราใช้ก็คือเป็นหน้ากากทั่วไปอ่ะถ้าเราจำได้นะแต่เดิมใช้หน้ากากทั่วไปแล้วก็หลายคนเริ่ม
ใช่ใช่ อืม
up มาเป็นมีหน้ากากผ้าเริ่มมีหน้ากากแฟชั่นตอนนี้เราจะพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีเนาะและกลายเป็นเรื่องของสตาร์ทอัพเดี๋ยวยังไงได้ติดตามดูต่อไปว่าในอนาคตเป็นอย่างไรนะสำหรับเราก็
ใช่ เออ
ขอยืนเกาะข้างสนามดูแล้วกัน
<laughs> เราคงเราคงไม่ออกไปทำเองแต่ว่าเราน่าจะเห็นอะไรที่ที่แบบน่าสนใจอะต่อจากนี้แล้วกันเออในรูปแบบของหน้ากากอนามัยคือเราเห็นหลายที่เนาะที่แบบพยายามจะทำปะน้องหมีที่แบบบางคนก็แบบว่าทำเป็นใสๆครอบทั้งคอรวบไปข้างหลังเลยอะไรเงี้ยคือแบบ
<chuckles> อืม เนาะ อืม
เราเห็นหลายๆที่อะไรเงี้ยซึ่งผมเชื่อว่ามันก็คงแบบมันคงมี prototype ออกมาหลายๆอันเนาะแต่ว่าจะ success ไหมก็ต้องรอดู
อืม อ่า ติดตามตอนต่อไปใช้คำนี้นะคะ
อือฮึ
แหม สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่ฟังเรากันจนจบรายการนะ แล้วในสัปดาห์หน้าเนี่ย เราจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะ เนี่ย แน่นอนว่าเกี่ยวกับ สตาร์ทอัพ เนี่ย มาพบกับท่านใหม่ในรอบวันเสาร์หน้านะ สำหรับวันนี้น้องหมีและพี่โสพลต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ